สวัสดีครับ ครอบครัวพังพันล้าน วันนี้นะครับสองหนุ่มนะครับ หนุ่มทองสุขและก็หนุ่มพลอยทอง ออกเดินกำลังกายด้วยกันนะครับ มีน้องไตตันนะครับ นี่ครับผมอยู่ด้านบนนะครับ ขึ้นขี่ทองสุขอยู่นะครับ มากับควาญต้อมนะครับผม นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ ควาญต้อมนะครับ ผมกำกับให้เป็นพี่เลี้ยงให้ทั้งสองเชือกเลยนะครับ ช้าๆ ช้าๆ ลูก ช้าๆ เออ ช้าๆ ช้าๆ อ้าว ทองสุข อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
เขาจะชอบนำหน้านะครับ ทองสุข
ครับ
ต้อมจับซอยแน่
อ้าว
อยู่ด้านเทิงเราบ่ถนัด
น้องไตตันบอกว่าอยู่ด้านบนไม่ถนัดนะครับ ครับผม มือใหม่ มือใหม่ น่ารักครับผม โอ้ งาม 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 งามหลาย งามหลายครับ สองผู้บ่าวครับ นี่ครับผม บ้านใกล้เรือนเคียงกันครับ บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ เดินออกกำลังกายด้วยกัน น่ารักมากเลย ให้น้องซาวหญ้าก่อนก็ได้ เป็นการฝึกน้องควาญไปด้วยนะครับผม ให้ถนัดและก็คุ้นเคย และก็เคยชินกับตัวน้องช้างนะครับ จะได้รู้ใจน้องช้างเยอะๆ นะครับผม ครับ นี่ครับ เห็นน้องๆ นะครับ เดินด้วยกันนะครับ น่ารัก เป็นภาพน่ารักสองหนุ่มนะครับ ออกเที่ยวนะครับ ไปไหน
มาโชว์งา
ฮะ
มาโชว์งา ไปกลับ กลับคืน
นู่น เอา
ไปหาหมู
โอ้ ควาญเนาะ ควาญ โอ้ย ควาญเนาะ ควาญ เล่นแปลกๆ เนาะ ควาญเนาะ อ่ะ สนุกสนานกันไป หายเหนื่อยกันไป วันนี้ขออภัยนะครับ พันล้านออกมาด้วยไม่ได้ น้องออยกับน้องไอซ์นะครับผมไม่สบายนะครับผมยังเป็นไข้อยู่นะครับ ก็มาแต่หนูไตตันก็เลยเอาออกมาได้แค่ทองสุกเชือกเดียว ให้สองผู้บ่าวนะครับผม เดินด้วยกัน บรรยากาศในช่วงเย็นครับ ตะวันนะครับ
ชอบเดินข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ถอยถอยเบา
ซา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 ลูกซาซาเออซาซาเขาก็เอาเออนะ
พลอยหยิบเอาพลอย
เดินช้าๆเดินช้าๆเออ ค่อยๆไปค่อยๆไปทีละนิด
อย่าขโมยหญ้าเขานะครับ ข้างทางนะครับ
<laughs>
บ่ยอมบ่ยอม
ช้าๆช้าๆนี่ครับควานต้อมครับ สุดยอดเลย กลางคืนก็นอนตากยุง ตากฝน <laughs> ดูแลน้องช้างนะครับ ดูแลน้องพลอยทอง ก็อยู่เล่นด้วยกันนะครับ พี่พลอยตัวโตเลยนะครับผมนี่ครับ ทองน้องทองสุกนะครับผม อันนี้ก็ห่างกันจากเดือนนะ
3 เดือน
น้องทองสุกห่างจากพี่พลอย3 เดือน
ห่างจากพันล้าน3 เดือนเหมือนกัน
ครับ วันนี้วันอะไรเนาะ
วันนี้วันเสาร์ครับ
ไปกวนอีกบ่
บัวบัว
เอา
เลี้ยวซ้ายไปเลย
เลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
บ้านเราบ้านนี้ทะลุบ้านเข้าเวรวันนี้
อ๋อ วันนี้ควานต้อมต้องไปเข้าเวรครับผม ไปเฝ้า
สำนักงาน
ครับผม ไปเฝ้าสำนักงาน
เก็บฮะถือ
อ่ะเก็บถือ น้องพลอยเก็บถือลูก
เก็บเร็ว
นี่เก็บถือแล้วเอาเลยพ่อยเออนะ <laughs> เป็นยังดอกใจเย็นๆค่อยๆย่างก็ได้
เบาๆเบา
ได้กินแล้วได้กินยาแล้วมีพลัง
ๆพลอยทองเดินไวนะครับพลอยทอง
ครับ
พันล้านเงียบกริบพันล้านนี่แม่ของเราสุกดูนั่นอยู่เด้
ใช่ มีคุณป้าวนิดาอยู่ด้วยเลยไม่ร้องหา ครับนี่ครับ น่ารักครับผม
เขาเป็นอยู่เดียวของมัน เอาเลยลูก
วิ่งตามก้นน้องพลอยไปแล้ว
น้องพลอยค่อนข้างจะเดินไวนะครับวันนี้
ครับผม
ไม่ได้เดิน
เอาเลยกินเลยกินเลยกินเลย ครับผม ปล่อยเลยก็ได้บ่เป็นหยังหญ้าเฮาตัว ฮะ โอ้ย เอาไว้มื้อหลังก่อนอย่าทันได้ลามเถอะ <laughs> ช่วงนี้ยังขาดแคลนหญ้าอยู่
ว้าว มาแล้ว
มาถึงแล้ว
พันล้าน
บ้านแล้วนะครับทั้งสองเชือกครับผม
ครับ มาถึงบ้านแล้วครับ มาส่งน้องพลอยถึงบ้านแล้ว
เบิ่งเพื่อน
อยากไปกับเขา
เขาสูเห็นมันอยู่บ่ท้อง เห็นบ่
อ่ะไปพาทองสุกไปต้นรักเฮา
ทางไหน
ทีนี้ไปทางนี้วะ
ทางไหนท้องชุกเอ้าท้องชุกหูบ่
เอาไปเลยเอาเอาลองดูเอา
บ่เตะเอาบ่ซอย
เอา
เอาเอา
เอาบ่ช่วยเลยแล้วอ่ะขี่มาดูดิ
ถ้าขี่กับไปเลยแล้ว
อ่ะ
แต่ถ้าไฟยางตามตัวเองนี่
คุณแม่วนิดามองแล้ว ขโมยลูกฉันไปไหนมา นี่เข้าไปหาคุณแม่แล้ว
ว้ายบ่สนใจแม่เลย
<laughs> โอ้ไปหาคุณแม่ลูก เออไปเลย เออ เข้าไปหาคุณแม่ มาผ่านมาตามมาตามมาเร็ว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 ทองสุกมาเร็วลูก
ไปเลยท้องสุกคว้าเบิ่งพี่สาวเพิ่น
ใส่นิติพี่สาว
ใจเพิ่นพิเศษเลย
<laughs>
นั่นพันล้าน
อ่ะมาเร็ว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 เด็กๆมาเด้อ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 เด็กๆมาเร็วมาเร็ว
เล็กๆตัวนี้บ่
บอตอนนั้นเอาไปอย่างนั้นแหละเอาแต่ทองสุกมา
ไปเลยนี่ท้องสุกเดินไปได้เลยฮึบฮึบ
มาเร็ว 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 นี่ น่ารัก ถึงแล้ว ถึงแล้ว
จำได้บ่นี่
นี่ครับ แม่น้อยนะครับ ครอบครัวพังพันล้านก็มีกันอยู่สี่เชือกนะครับ
ส่งขาสูง
สูงขา ส่งขา ส่งขา
ส่งขา นั่น
เออ
เออ เออ เอา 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 ขาบ่ถึง
แตะหน่อยๆ จับไปขอ จับไป เออ นี่ แตะขึ้นไปสิ นี่
เออ บ่ถึง
เออ นี่ เออ นี่ หัดให้น้องยกขาให้ เออ นี่
ตัดแขนสั่น
อ๋อ แขนสั้น โอเค
ว้าว อยู่นี่ก็ได้แป๊บนึง ลืมเอาตัวมัดมา
อ่ะ รออยู่ตรงนี้ก่อน เป็นอะไรคะคุณแม่จ๋า เมื่อไหร่จะคิวฉัน เพิ่นว่าปานไหนสิฮอดคิวฉันได้ย่างบ้าง เพิ่นว่า ใจเย็นๆ มื้อหลังก่อน มื้อหลังก่อน
น้าน้อย
น้าน้อย
ว้า รถเจนหาอ่ะก็แม่จะแม่
อ่ะ
มาผูก
ครับผม วันนี้ก็ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ น้องๆ ก็ได้เดินออกกำลังกายนะครับ
มา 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 มา
ในเวลายามเย็น ก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆ ช้างน้องๆ ควาญด้วยนะครับ เมตตาน้องๆ ด้วยนะครับ วันนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ